ผมนี่คือพิษสงนะครับของเจ้าปืนชนิดนี้ บวกกับการฟันที่รุนแรงนะครับ ของเจ้า Sword Unit นั่นเองนะโดนด้านโดนเข้าไปนะครับผม triple kill ฮะ และจังหวะนี้ยังไงครับผมชัวนี่ฮะโดนเข้าไปนี่ เต็มเต็มครับ ยังเก็บได้เรื่อยๆครับผม เก็บได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าปืนมันเป็นปืนที่แบบมันหลบไม่พ้นนะครับอุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม War Robots กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ซึ่งครั้งนี้ผมจะมาเล่นเจ้า Sword Unit นี่ครับผมซึ่งจะติดปืนรุ่นใหม่นะครับ นั่นก็คือเจ้าปืนโพลแล้วก็เจ้าปืนขนาดปานกลางอย่างเจ้าบลัสนะครับทุกคนปืนชนิดนี้บอกได้เลยว่ายิงเป็นวิถีโค้งและดิ่งลงหัวคู่ต่อสู้แบบแม่นยำนะทุกคนแล้วก็ damage รุนแรงมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยผมอัปเกรดปืนยังไม่สุดนะครับและก็จะไปเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนสำหรับเจ้าหุ่น Sword Unit นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าทำให้เจ้า Sword Unit นั้นเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการทำลายศัตรูได้ดีมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ถ้าเพื่อนๆเติม ดี เจ ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ด้วยนะครับผมลิ้งค์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนขอบคุณครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับกับนักดาบของเรานะครับซึ่งปกติเนี่ยนักดาบติดปืนอะไรก็แล้วแต่นะครับมันต้องรอให้คู่ต่อสู้เนี่ยออกจากที่กำบังถึงจะยิงได้ใช่ไหมแต่เจ้าปืนชนิดนี้ครับบอกได้เลยว่าอยู่ในระยะปุ๊บยิงออกไปเนี่ยยังไงก็โดนนะทุกคนถ้าเกิดไม่มีที่กำบังครับและตอนที่ Sword Unit จะอยู่รอดปลอดภัยได้นั่นก็คือถ้าไม่มี sniper นะครับที่สามารถยิงเจาะโล่ได้ตอนที่เราบินนะครับผมแล้วก็ยังได้ damage เพิ่มเติมจากโดรนด้วยยิ่งเราบินอยู่นะครับก็จะบวก damage ขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อยนี่ฮะแบบนี้ครับยิงขึ้นไปพอเห็นตัวจังหวะนี้เจอ Sword Unit เหมือนกันนะครับ ก็ทำให้พลาดไปนะครับเขาบินขึ้นพอดีมีโล่ป้องกันครับดูฮะนี่ครับยิงได้เรื่อยๆโอ้โหเกือบหมดหลอดนะทุกคน โอ้ยอันนี้ยิงติดกำแพงครับ assist ครับผมแหมเสียดายมากๆนะ ข้อเสียของปืนชนิดนี้ก็คือมันต้องยิงไปด้านหน้าก่อนนะครับถึงจะพุ่งขึ้นฟ้าเพราะฉะนั้นตอนยิงต้องดูให้ดีว่ามีติดที่กำบังอะไรหรือเปล่าคือพูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดอยู่ใกล้ที่กำบังมากเกินไปลูกกระสุนมันจะติดนะครับ ต้องออกห่างสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับนี่ฮะแบบนี้เลย สวยๆครับบอกได้เลยว่าเล่นง่ายใช้ดีนะครับยิ่งถ้าเกิดคู่ต่อสู้ไม่บุกเข้ามาเนี่ยยิ่งเป็นอะไรที่ทำให้ Sword Unit นั้นหาโอกาสโจมตีได้อย่างง่ายดายนะครับ นะอันนี้บินทันไหมยิงเข้าไปครับ ปึ๊บไม่ทันทุกคน นี่ฮะ ยิงปุ๊บนี่กะว่าจะบินไปฟันเอ้ยพวกมาทุกคนเอ้ยโอ้โห เพื่อนตายทุกคนขอโทษทีนะเพื่อนเขาต้องการจะบินมาฟันเรานั่นแหละนะครับแต่ว่าเราเดินหลบไปก่อนครับเพื่อนเดือดร้อนเลยงานนี้ยิงครับปึ้งโอ้โหดูครับ แล้วก็โดดไปฟันแบบนี้ฮะ ไม่รอดครับผมสวยๆครับ เล่นง่ายจริงๆนะครับถ้าได้ชนิดนี้ปืนชนิดนี้มาติดกับ Sword Unit นะครับเล่นสบายเลยฮะนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการ kill ได้อย่างดีครับ damage ก็ค่อนข้างดีมากๆขออย่างเดียวครับถ้าทีมบุกนะครับมาจนจุดมาถึงด้ามาถึงตัวเราเนี่ยก็จะลำบากนะเพราะ Sword Unit เนี่ยอุ๊ยนี่ครับโอ้โหได้ไหมได้ไหมโอ้โห assist ทุกคนเขาเดินเร็วไปนิดนี่ครับผมคือเสียดายครับเกือบได้มาอีกหนึ่งตัวนี่แหละครับผมนี่คือพิษสงนะครับของเจ้าปืนชนิดนี้บวกกับการฟันที่รุนแรงนะครับของเจ้า Sword Unit นั่นเองนะโดนด้านโดนเข้าไปนะครับผม triple kill ฮะและจังหวะนี้ยังไงครับผมชัวนี่ฮะโดนเข้าไปนี่เต็มเต็มครับยังเก็บได้เรื่อยๆครับผมเก็บได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าปืนมันเป็นปืนที่แบบมันหลบไม่พ้นนะครับอุ้ยนี่นี่นี่ทุกคนดูตอนนี้นะครับตอนที่ซัมจ็อกมันมาอยู่ในระยะประชิดนี่ครับเราจะค่อนข้างเสียเปรียบเรื่องนี้นะนะครับเพราะว่าปืนเราต้องรอห้าวินาทีนะครับในการยิง Sword Unit นะครับต่อให้ใช้ปืนอะไรก็แล้วแต่นะถ้าไม่ใช่ปืนลูกซองหรือปืนของเจ้าเท็ดนะครับเวลาโดนระยะประชิดเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะทุกคนก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับอันนี้ไงนึกว่าหายไปไหนครับแต่ตอนนี้เรายังพอหลบได้ครับนี่ฮะยังพอหลบได้อยู่ครับผมเฮ้ยเฮ้ยแหมมันยิงซ้ายทีขวาทีครับ <laughs> เหมือนเล่นซ่อนแอบนะครับนี่โดนเข้าไปเต็มๆฮะยังไงครับยังไงโอ้โหผมโดนนะครับน่าจะเป็น sniper นะครับส่องมาจากไกลๆครับแตกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกสักช็อตหนึ่งครับผมนะเพราะว่าช็อตสวยๆหาไม่ยากครับนะในการเล่น Sword Unit กับปืนชนิดนี้ยิงเข้าไปครับเกราะโดนเกราะกายภาพนี่ครับไม่รู้เป็นตัวอะไรชึบโยนไปเรื่อยฮะบอกได้เลยว่าโดนแน่ครับชืบแบบนี้เลยชัวเปียงพอยิงเสร็จโดดเข้าไปฟันนะถ้าเห็นปุ๊บฟันปั๊บครับเอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวอือหือรอดไปได้นะช็อตนี้ครับยิงไปอีกครับผมเปรี้ยงชัวผมไม่ตายทุกคนยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่เอ้าใครมาสกายลอสเข้ามาติดตัวครับแบบนี้ฮะเรายิงเข้าไปปุ้มเฮ้ยยังรอดทุกคนอ้าวจังหวะนี้สองตัวเลือดน้อยๆทุกคนเรียบร้อยเลยครับผม double kill ครับเลือดน้อยๆพอดีครับเป็นสองตัวที่เรายิงตั้งแต่ตอนแรกชัวเพลินเลยฮะนี่ครับเล่นสนุกครับนะชัว <laughs> ยิงนังชัวชัวอ้าวเลือดน้อยเลือดน้อยได้ไหมได้ไหมเปรี้ยงได้ด้วยทุกคน assist เสียดายแล้วตรงนี้เห็นครับอ้าวอ้าวไอ้ตัวนี้ครับใช้ flagship และตรงนี้ยังไงโอ้โหไม่ได้ทุกคนเลือดเหลือนิดเดียวยิงครับโดนไหมเรียบร้อย triple kill ครับผมนี่แหละฮะถ้าเกิดเราไปฟันแล้วเลือดเหลือน้อยเนี่ยพอเรากลับมาปุ๊บสามารถยิงนะครับปืนของเราไปใส่ได้อีกนะครับ <laughs> เฮ้ยนี่ test test เจอ test เข้าไปครับนี่ฮะ โอ้โหไม่ทันทุกคน เดือดจริงๆครับ แล้ว Sword Unit เนี่ยตอนนี้บอกได้เลยว่าเป็นหุ่นที่เล่นสนุกมากเลือดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่ใช่ตายง่ายๆนะทุกคนจริงๆแล้ว Sword Unit ไม่ใช่หุ่นตายง่ายจนเกินไปนะครับนี่ฮะแวมเพจครับนะถ้าไม่โดนจริงๆจังๆนี่คือเอ้ยเกือบเลยทุกคนหันมาปุ๊บไม่รู้ใครบินมาครับผมอ้าวเราไปต่อครับชึบเอาลงมาพอดีครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยได้ godlike ครับผมจะตายไม่ตายแหละหมายถึงเรานะก็ยังคิวได้อยู่ครับนี่แหละฮะคือความโดดเด่นของเจ้าตัวนี้นะหลบหลบมีมีนักดาบเหมือนกันครับอยู่ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนี่ฮะยิงเลยครับผมพัวเข้าไปครับชึบนี่ครับเรียบร้อย assist จังหวะนี้ยังไงเห็นใครไหมอือหือซัมจ็อกครับเอาตายไปก่อนยิงเปรี้ยงนี่นี่นี่โดนโดนนี่ครับอยู่ตรงไหนก็โดนเลยครับผมเปรี้ยงเฮ้ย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 ไอ้เจ้าตัวนี้ครับดีนะเรามี skill ฮะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนี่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 เจอแล้วฟันชัวเรียบร้อยครับผมเฮ้ยคนละตัวกันหรือเปล่าอะเมื่อกี้มันตัวสีเขียวนี่มาฟันเราแต่อันนี้มันตัวสีขาวปะ <laughs> แต่ยังไงก็ตามนะครับอย่างที่บอกมันเล่นได้สนุกอุ้ยอุ้ยปืนชนิดเดียวกันครับผมเปรี้ยงนี่ไงเวลาโดนยิงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจอจะสั่นนิดหน่อยนะครับปึ้ง <laughs> ปืนชนิดเดียวกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูซิว่าเฮ้ยปืนเราแตกไปแล้วก็บอกหนึ่งอะทุกคนไม่เพิ่งเห็นนะครับเอาละครับผมนึกว่าใครที่ไหนเรียบร้อยครับเป็นเจ้าแดกอนครับนะเจ้าแดกอนติดปืนโยนอุ้ยโอ้โหรอดไหมอะนี่ไงไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเอาตัวสีขาวครับทุกคนชืบยังรอดฮะเรายังแข็งพอครับผมเฮ้ยเฮ้ยไททันมาไททันมาไททันมาเราเล็งตัวหลังครับอุ้ยไม่เห็นแล้วทุกคนเสียดายจังเลยนะครับเขาอยู่ในที่กำบังแล้วมองไม่เห็นแต่ตัวนี้เห็นครับลาวาเจอร์ฟันฟันสองเรียบร้อยฮะนี่แหละครับ triple kill นี่ครับใครว่าดาบไม่แรงนะทุกคนเออใครว่าเป็นอัศวินดาบไม้นี่ครับดาบไม้อุ้ยโอ้โหมาแล้วเอ้ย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 โอ้โหไม่รอดทุกคนโดนจนได้ครับนะโดนจนได้ครับจังหวะนี้ถอยไม่พ้นนะครับติดที่กำบังก็เดี๋ยวมาต่อกันให้จบเกมนะครับผมก็จะเอาไททันลงมาเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นลูชาดอเหมือนเดิมเนาะตอนนี้ทีมก็ตามอยู่นะครับแพ้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นดูครับนะว่ายังไงจะแพ้หรือไม่แพ้แต่ตอนนี้เกรดของเรานั้นใกล้จะใกล้จะแพ้พูดง่ายๆเถอะมาครับทำคะแนนให้ดีที่สุดถึงจะแพ้ก็ตามนะครับไม่ต้องสนใจแพ้ชนะฮะไล่ยิงไปเรื่อยครับเฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนนี่ยิงฮะเก็บคะแนนใครยิงเราอะเอ้ย นึกว่าใครเจ้าคอนดอร์นะทุกคน นะครับคอนดอร์ตอนนี้คนก็นำมาเล่นกันเยอะนะทุกคนเล่นลีกประมาณนี้ก็ยังเจอคอนดอร์อยู่บ่อยๆนะครับถึงมันจะบางยังไงก็หรือยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีคนนำมาเล่นนะทุกคนแล้วหลายคนเนี่ยที่ถามว่าคอนดอร์ยังเล่นได้ไหมนะผมก็เห็นคนอื่นเขานำมาเล่นกันเยอะนะครับ ลงดีๆจังหวะเหมาะๆนี่คอนดอร์ก็ทำเกมได้เฮ้ยเฮ้ยเกมจะพลิกนะเนี่ยทุกคน นะครับ ตอนนี้เนี่ย คู่ต่อสู้เหลือสามคนนะครับแต่ทีมเราเหลือครบเลยจุดสัญญาณเริ่มเริ่มยึดกลับมาได้นะ เอ้ยบอกแล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าเห็นว่าทำท่าจะแพ้แล้วถอดใจ อะไร เอ้ย ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวต้องลุ้นนะเหลือตัวเดียว เฮ้ยแบบนี้ แบบนี้มีโอกาสชนะนะนี่ นี่ครับ ถ้าคู่ต่อสู้ตายหมดก็แพ้เหมือนกันนะครับถึงจุดสัญญาณเราจะ แถบสัญญาณเราจะได้น้อยกว่าก็จริงนะครับ เออแถบน้อยกว่าไม่ไม่จำเป็นนะครับถ้าคู่ต่อสู้ตายหมดอึ๊บยังไง เฮ้ยหมดไหม แม่ทีมสู้ดีจริงๆนี่ครับ แม่เป็นอะไรที่เดือดมากๆครับสำหรับ SWORD Unit ก็ลองดูนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีปืนชนิดนี้อยู่ครบแล้วก็ลองนำมาเล่นกับหุ่นตัวอื่นๆได้เลยอันนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปตัวอย่างเท่านั้นนะครับว่าปืนชนิดนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะครับติดกับหุ่นตัวไหนก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำลายหรือคิวได้ดีมากๆก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับความสนุกแบบนี้ บายบายสวัสดีครับผมฝากไว้ด้วยนะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะเพื่อนๆผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับแล้วไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย